อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์และก็พี่น้องทุกท่านนะครับ
ครับอะลัยกุมุสสลามครับ
วันนี้เรามาเก็บตกคำถามนะครับที่อยู่ในไลน์กลุ่มของ Counseling Online ของ Alhashir
อื ม
นะครับมีพี่น้องหลายคนเหลือเกินที่เอาคำถามเข้ามานะครับเราก็จะเก็บรวบรวมแล้วก็มาทำเป็นคลิปสั้นตอบให้พี่น้องอย่างเต็มอิ่มเต็มอารมณ์จุใจเหลือเกิน
ครับ อืม ได้ครับ อินชาอัลลอฮ์
ได้ข่าวว่าเจ้านี้ตัดผม
วันนี้ตัดผมนะเพราะว่าเขาปิดโควิดเราตัดเอง ไว้จอนข้าง
<laughs> ทำไมมันไม่
เมียบาร์เบอร์ครั้งแรกครับเพิ่งเปิดร้าน
ไม่สมดุลเลยเอาอาจารย์ เข้าคำถามเลย
เอาเลยครับ
คำถามจากคุณอัสรี
ครับ
เดรดาดนะครับขออภัยถ้าอ่านผิด เขาถามว่าเกี่ยวกับการอาบน้ำละหมาดอาจารย์
ครับ อืม
เราอาบน้ำละหมาดเนี่ย เราสามารถอาบน้ำละหมาดในห้องน้ำได้ไหม
ครับ
แล้วก็ น้ำ ไอ้น้ำละหมาดที่เราเอาแล้วเนี่ยเราสามารถรองแล้วเอามาอาบน้ำได้อีกหรือเปล่า
ครับ เป็นคนประหยัดน้ำด้วยนะคุณอัสรีนะครับก็คำถามแรกบอกน้ำละหมาดในห้องน้ำอาบได้ไหมดิน
ครับผม อาบได้นะครับ
อาบได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าห้องน้ำเราก็ไม่สามารถจะเอ่ยชื่ออัลเลาะห์ออกมาด้วยปากให้เรานึกในใจ นะครับประการแรกสองน้ำที่ลอยจากอาบน้ำละหมาด นะเวลาอะไรลงไปมันก็มีทัศนะนักวิชาการที่เป็นน้ำมุสตะมันบ้างอะไรต่างๆอันนั้นคือทัศนะนะแต่น้ำเนี่ยยังไงก็ยังสะอาด จะลองแล้วไอ้น้ำที่เหลือจากรองจะเอามาอาบน้ำอะไรยังอาบได้อยู่ นะครับเพราะมุมินก็ไม่ใช่นะจิส
ครับผม
น้ำที่ผ่านตัวมุมินก็ไม่ใช่นะจิสนะเพราะท่านนบีเคยอาบน้ำละหมาดเนี่ยในภาชนะเอง แต่ภาชนะของคนเดียวนะ
ครับผม
ยิ่งช่วงโควิดตอนเนี้ย
ต้องแยก
ต้องแยกเนี่ยเลยอิสลามชัดเจนมากเวลาภาชนะหนึ่งเดียวนบีก็วักอาบจากภาชนะเดียวเนี่ยนะ
ครับผม
ฉะนั้นน้ำที่ลอยอาบแล้วก็หล่นลงไปเนี่ยนบีก็ยังใช้อาบน้ำละหมาดได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าถ้ารวมๆกัน อันตรายเรื่องโควิดนะก็ต้องนะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อันตรายนะครับ ก็ช่วงที่เราถ่ายทำนี่มันเดือน
วันนี้เราอยู่ที่เดือนเมษายน
เมษายนปี 63 ยังเป็นช่วงระบาดโควิดนะครับ
ปี63 นะ โควิด ครับผม
ก็น่าจะเคลียร์นะครับพี่น้องสำหรับคำถามนี้นะครับ
ทำไปแล้วครับ ใช่ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับวัสสลามครับผม
ครับผม
วันนี้ทำไมอ่ะ